มันไม่ใช่เรื่องยาลดความอ้วนค่ะหนูไม่ได้ปัญญาอ่อนถึงขั้นกับว่าต้องทะเลาะกันใหญ่โตเพราะเรื่องยาลดความอ้วนหนูชัดเจนค่ะ
แต่ว่าตัวหนูเองเนี่ยก็มีการไปโพสต์ด่าเขาหลายอันอยู่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ใช่ใช่หนูยอมรับหนูด่าจริง
ที่ด่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไปด่าเราก่อนถูกไหม
ใช่เพราะเขานินทาหนูเขาต้องมาตบกับหนู
อ้าวแล้วเขาไปนัดเราไปตบกับอิงอิงมาถึงไปตบเขาล่ะ
ไม่พี่หนุ่มหนูไปตบอิงอิงได้ยังไงอะอิงอิงมันไม่ได้นินทาหนูอะ ก็เจนนี่เป็นคนนินทาหนูหนูต้องตบเจนนี่
อ๋อ
แล้วก็ไลฟ์สดด่าแม่หนู
อุ้ย
ว่า โอนมาเลยคนละ20 50 บาทเดี๋ยวจะไลฟ์สดด่าอีแก่ให้ฟัง
อุ้ย
พี่น่าจะมีคนส่งคลิปไปให้พี่แล้วนะเดี๋ยวพี่รบกวนเปิดในรายการด้วยนะคะคลิปที่ด่าแม่
แล้วมีไหมเดี๋ยวเปิดสิเอาเปิดสิคุณไปด่าเขาจริงไหม เดี๋ยวไล่
เปิดค่ะ
หนูไม่
ด่าอีแก่เนี่ยคน10
เปิดต้องเปิด
20ด่าอีแก่แม่เขานะ
ใช่ไม่หนูด่าอีแกหนู
ด่าไหม เอ้าคุณจะไปด่าแม่เขาหรือเปล่า
ไม่
ฮะ
ด่าอีแกหนู
แต่ถ้าเกิดบุคคลทั่วไปเขาเข้าใจได้ว่าเป็นแม่ของกาลี่เนี่ยคุณก็มีความผิด
ใช่เป็นแม่หนูเพราะว่ามันมีประเด็นกันอยู่
ฮะ เอามีไหมเอา
หนูด่าจริง
หนูด่าจริงนะ
แต่ไม่ได้ออกชื่อใครนี่
ไม่ได้ออกชื่อใครนะ
ค่ะ ก็แม่เขาด่าหนูก่อนอ่ะ แม่เขาจะตบเทวดาตบหิ้งตบพระแม่ให้ออกมาตั้งอยู่อะ
หมายถึงตบคุณน่ะเหรอ
ตบพระแม่หนูตบครูบาอาจารย์ของหนู
แม่เขาบอก
ใช่คอมเมนต์กันสนุกเลย
เพราะว่า เจนนี่อ่ะว่าหนูว่าแม่ไม่สั่งสอนแม่หนูก็เลยออกมาแย้งว่าแม่สั่งสอนแล้วก็สอนว่าถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่คนไหนทำตัวดีเป็นคนดีเดือน10ก็ให้เอาหนมพองหนมลาไปให้ตาม ประเพณีของคนใต้แต่ถ้าคนผู้ใหญ่คนไหนเป็นแม่เฒ่าเป็นย่าเป็นอะไรแล้วแต่ถ้ายังทำตัวไม่รู้สาก็ให้ตบให้พระแม่ออกมาเลยแม่หนูพูดแบบนั้นจริงๆค่ะแม่หนูโพสต์จริง
อืม
แค่นั้น
แต่หนูไม่ได้ด่าแม่เขาหนูบอกว่าที่หนูไม่ออกมาตอบโต้เพราะว่าแม่สอน แม่ไม่ให้ทะเลาะแม่ไม่ให้ตบ
พี่เอาดีๆพี่เจนนี่เอาดีๆคนดูอยู่ทั้งประเทศนะคะพี่
ใช่ค่ะน้องน้องไปอ่านเลยแคปนั้นยังอยู่ค่ะพี่ไม่เคยเอ่ยถึงแม่น้องเลยที่บอกว่าพี่ไม่ออกมาตอบโต้เพราะว่าแม่ไม่ให้ทะเลาะแม่บอกว่ามึงเป็นย่าคนแล้วมึงอย่าทำตัวเหมือนเด็กสามเหว ต้องรู้สาพี่ไม่ได้ว่าแม่น้องค่ะแต่แม่บอกว่าแม่พี่สอน
แล้วที่พี่ไลฟ์ในไลฟ์อะคะแล้วที่พี่ไลฟ์ในไลฟ์ไรตังคือคนเห็นนะพี่อย่าปฏิเสธนะว่าพี่ไม่ได้ด่าแม่หนูคือพี่ด่าแม่หนูพี่ต้องยอมรับก่อน
คือก่อนนั้นพี่ไม่ได้ด่าแม่หนูไงแต่นั่นแม่หนูมาด่าพี่ก่อนไง
ก็พี่เพิ่งด่าไงเพิ่งด่าแล้วก็ได้ที่ถูกตบเพราะว่าด่าแม่เพราะหนูออกมาปกป้องแม่ค่ะพี่เจนนี่คนสวย
ค่ะน้องการคนสวย
อืม
ค่ะพี่ก็ด่าอีแก่ที่ด่าพระแม่พี่ค่ะ
ค่ะ ก็อีแก่นั่นคือแม่หนูไงเพราะแม่หนูบอกว่าถ้าว่าใครว่า
เอาเหรอ พี่ไม่ได้ออกชื่อนะ
ใครไม่คนใหญ่ที่ไม่รู้สาก็คือตบไปพระแม่ออกมาเลย
ค่ะพี่ก็ตบค่ะ
ก็พี่ว่าหนูก่อนว่าแม่หนูไม่สั่งสอนแต่แม่หนูสอนค่ะพี่แต่หนูไม่ได้ด่าแม่พี่เลยนะคะ
ถ้ามาเล่นหิ้งพี่ก็ตบค่ะ น้องรักแม่น้องรักแม่น้องพี่ก็รักแม่พี่ค่ะ
พี่